ไปพี่น้องสิแกงหน่อไม้ วิธีทำแกงหน่อไม้ให้อร่อย เทน้ำยานางลงไปพี่น้อง โอ้ย น้ำยานางลงไป เอาพริกใส่ด้วยจ้ะ พริก เอาตะไคร้ใส่ด้วยจ้ะเด้อ ตะไคร้ ก็ปิดฝาไว้ รอน้ำให้มันเดือดเด้อจ้ะเด้อ เปิดฝากันพี่น้อง เดือดแล้ว เอาหน่อไม้ลงเด้อจ้ะเด้อ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเด้อจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขม แล้วเห็ดขมลงพี่น้อง เห็ดขมเฮาต้มเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเด้อ ต้มเอาน้ำขมมันออกแล้ว แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ชูรสลงไปพี่น้อง น้ำปลา ปลาร้า ปิดฝาไว้ก่อนเด้อพี่น้อง ปิดฝาไว้ก่อน เดือดพุดๆๆๆเลยพี่น้องเอ้ย เอาผักอีตู่ลง ผักแมงลัก ลืมเอาลูกโดดใส่พี่น้อง เอาลูกโดดใส่ เอาพริกลูกโดด ผักขาหรือผักชะอม คนพี่น้อง คนก่อน ใส่ผักชะอมผักขา เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเด้อจ้าเด้อ แซ่บบ่ แล้วล่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขม แซ่บๆ ค่ะ เสร็จแล้วจ้า